ถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยมือจากเขาแล้วจริงๆ เขาจะคิดยังไง รู้สึกยังไง เราไปดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณรู้สึกว่าความรักของคุณกับเขาคนนั้น เป็นความสัมพันธ์ที่มันเนิ่นนานแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ก้าวหน้า มันไม่พัฒนา หรือว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้น ที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะแก้ไขกันยังไงนะคะ และในเวลานี้ตัวคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์นี้มามาก หรือว่าบอบช้ำกับความสัมพันธ์นี้มามากพอแล้วนะคะ จนในเวลาเนี้ย ตัวคุณรู้สึกว่า คุณ อยากจะปล่อยมือจากคนคนนี้แล้วจริงๆ เราไปดูกันนะคะว่าแล้วเขาคนนั้น จะคิดยังไง จะรู้สึกยังไง10ไม้เท้า 2เหรียญ Judgment นะคะ ไพ่เดทนะคะ 7ดาบ แล้วก็3เหรียญนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณเลือกที่จะปล่อยมือจากเขาคนนั้นแล้วจริงๆ ตัวเขานะคะ ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมา ในความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนเดินหน้าไปก้าวหนึ่งนะคะ แล้วก็ถอยหลังกลับมาก้าวหนึ่งเนาะ มันไม่ก้าวหน้ากันสักทีจริงๆนะคะ ในบางท่านคุณกับเขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่คบหากันมาแบบยาวนานแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีเนาะ แล้วก็ในบางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าคุณกับเขาอาจจะเริ่มต้นกันมาจากความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนมาเป็นคนรู้จัก เป็นคนรู้ใจ คบกัน เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกัน แต่สุดท้ายแล้วเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ เหมือนว่ามันก็ไปกันไม่ได้จริงๆนะคะ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่หวาดระแวงไม่ไว้ใจกันนะคะ อาจจะเคยมีในเรื่องของการแอบทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ไปรู้ไปเห็นหรือว่า จับได้นะคะ ความจริงมันปรากฏนะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันมีปัญหา แล้วก็ถามว่าตัวเขาเองนะคะ จะรู้สึกยังไง เหมือนตัวเขา จริงๆตัวเขาอะยังอยากจะแบกความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะคะ เนี่ย10ไม้เท้าเนี่ย แต่ว่า ตัวเขาเองก็มีความลังเลใจเกิดขึ้นเหมือนกัน ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ ใจหนึ่งเหมือนว่าตัวเขาก็อยากจะไปต่อ ใจหนึ่งเหมือนเขาก็รู้สึกว่า ถ้ามันไปต่อกันไม่ได้ก็คงจะต้องจบนะคะ แล้วก็ในบางท่านที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆนะคะ มามาหายๆนะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ สานต่อกันแบบต่อเนื่องยาวนานนะคะ มันเหมือนว่า คบกันแล้วก็หายกันไป แล้วก็กลับมารื้อฟื้นกันใหม่นะคะ แล้วก็หายกันไปอีกนะ ในบางท่านนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่วนลูปอยู่แบบนี้เนาะ ซึ่งตัวเขาเองอะนะคะ เขาก็รู้สึกว่า เหมือนแบบ จริงๆเขาก็อยากจะ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าหากว่าในตอนนี้คุณกับตัวเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว หยุดนิ่งไปแล้ว เหมือนว่าตัวเขาเองยังมีความคิดที่อยากจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ในบางท่านคุณกับเขา อาจจะ ยังพบยังเจอกันอยู่นะคะ ในบางท่าน ต้องทำงานด้วยกันนะคะ มันก็เลี่ยงกันไม่ได้นะคะ ก็ยังต้องเจอกันอยู่ ในบางท่านอาจจะ ยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงเดียวกัน อยู่ในสังคมเดียวกัน หรือว่าในบางท่านคุณกับเขาในเวลานี้ อาจจะ เหมือนกับว่ามันจบความสัมพันธ์กันไปแล้วอะ แล้วก็ เหลือไว้แค่ความเป็นมิตรภาพนะคะ ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้แค่นั้นเนาะ แต่จริงๆตัวเขาอะยังไม่ได้อยากจะปล่อยมือจากคุณนะคะ แต่เหมือนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าหากว่าตัวคุณ คิดมาดีแล้ว คุณตัดสินใจดีแล้ว และตัวเขา ไม่สามารถที่จะยื้อความสัมพันธ์นี้ได้ ตัวเขาเองก็ เหมือนกับว่าอาจจะต้องยอมรับนะคะว่า ต่อจากนี้ไปชีวิตเขา จะไม่มีคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ในบางท่าน ถ้าหากว่าตัวคุณกับตัวเขา อาจจะเคยคิดว่าต่อให้เราสองคนจบความสัมพันธ์กันไป แต่อย่างน้อยๆเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้เขาไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ ในใจเขาลึกๆในใจเขาจริงๆ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับคุณนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณแบบ ขอว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันแค่นั้นดีกว่าไหมนะคะ เหมือนตัวเขาก็ไม่ได้อยากจะยอมรับสถานะนี้ไว้นะคะ แล้วก็ เหมือนว่าถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยมือจากเขาแล้วจริงๆ คนคนนี้เขาอาจจะ นิ่งเงียบนะคะ แล้วก็หายไปจากชีวิตของคุณพักหนึ่งนะ เหมือนกับว่าเขา ขอไปตั้งหลักก่อนนะคะ ไปคิด นะ ไปคิดทบทวนหาวิธีอะไรของเขาก่อน หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์มันตึงเครียดมากเกินไป มันอาจจะทำให้ตัวคุณ ต้องการที่จะปล่อยมือจากเขา เพราะว่าความสัมพันธ์มันเครียดกันมากเกินเนาะ เขาก็อาจจะ เหมือนกับว่างั้นเราสองคนก็ ห่างกันสักพักก่อนนะคะ ไปพักให้หายเหนื่อยก่อนไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวคนคนนี้เหมือนเขากำลัง คอยแอบสอดส่องคุณอยู่นะคะ เนี่ยยังแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณอยู่แบบเงียบๆนะ เหมือนว่าจริงๆเขาอาจจะกำลังหาโอกาสหาช่องทางอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่อยากจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณมากกว่า เพราะว่าตัวเขา เหมือนกับว่า ตอนที่คุณอาจจะแบบขอจบความสัมพันธ์กับเขานะคะ ขอปล่อยมือจากเขาไปอะเหมือนว่าเขาอาจจะแบบยังงงๆยังไม่ได้ ตั้งรับนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ แต่ถ้าหากว่าคุณกับเขาจบกันไปสักพักหนึ่งแล้ว ห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้ว เหมือนว่าตอนนี้ตัวเขาอะ กำลังคิดหาวิธีที่จะกลับมารื้อฟื้นกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นการกลับเข้ามา โดยใช้ความเป็นเพื่อนนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือว่าตัวเขาอาจจะให้เพื่อนนะคะ ที่รู้จักคุณนะ เข้ามาเป็นคนกลางนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมนะคะ ให้เขาได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเหมือนว่าคนคนนี้ ที่ผ่านมาน่ะ เขาอาจจะทำเป็นทีเล่นทีจริงในความสัมพันธ์นี้กับตัวคุณมากเกินไป นะคะ อาจจะแบบ คบกันมานานอยู่ด้วยกันมานาน แต่เขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรมั้งนะคะ อยู่กันไปแบบนี้แหละไม่ต้องพัฒนาอะไรมากนะคะ มันเคยชินเนาะอยู่กันไปแบบ มันไม่มีการพัฒนาหรือว่ามันไม่ได้มีอนาคตอะไรร่วมกันนะเนาะแต่เหมือนกับว่าพอ มันเกิดเหตุการณ์เนาะที่มันแบบเป็นจุดเปลี่ยนขึ้นมาที่คุณแบบไม่ไปต่อกับเขานั่นแหละนะคะ เขาอาจจะเพิ่งเข้าใจก็ได้นะคะว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขาทำไมคุณถึงเลือกที่จะขอจบความสัมพันธ์กับเขาไป มันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองเนี่ยแหละนะคะ ที่ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับคุณสักทีเนาะ มันก็เลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่าโอเค ถ้าเขา อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนึงล่ะนะคะ เขาควรจะต้องทำยังไงเนาะ เหมือนว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ตัวเขาอาจจะ เหมือนอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะกับคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นพลังงาน Random นะคะสถานการณ์เรื่องราวนะคะระหว่างคุณกับเขาคนนั้นเนาะในบางท่านปล่อยมือกันไปแล้วในบางท่านกำลังจะปล่อยมือจากกันนะคะก็เป็น พลังงานนะคะในฝั่งของตัวเขาเนาะ ว่าตัวเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ